วดมนต์แก้ปัญหาชีวิตได้ยังไง
โอ้โห พระอรหันต์ คือผู้ที่ห่างจากกิเลส ผู้ที่ไกลจากกิเลส ท่านมาสวดมนต์เนี่ย ท่านห่างจากความรู้สึกไม่ดีทั้งหมดแหละ ถ้ามานั่งสวดมนต์เนี่ย ถ้าตั้งใจสวดเนี่ย คลื่นที่ไม่ดีมันจะมาไหม มันไม่มาหรอก ไอ้ที่มันมาเพราะเราไปดึงมันมาเอง ดึงมาทางโทรศัพท์มั่ง ตามคุยกันมั่ง ทางตาหูจมูกลิ้นกายมั่ง มันเป็นสายใยฮะ ท่านบอกสายใยเนี่ยคือ ก็คือถ้าเราทำอะไรนานๆจะเป็นทางโลกจะเรียนทางโลกเรียนทางธรรมก็ตาม พอเรียนไปแล้วมันจะมีสายใย พอเรานึกในสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมันจะนึกออกแล้ว ท่านเรียกว่าสายใยแห่งกรรม ทั้งดีและไม่ดี อย่างผัวเมียด่ากันเนี่ยด่าปั๊บมันก็มาเลยอย่างนั้นคือสายใย ทีนี้ถ้าหยุดสายใยทางโลกมาอยู่กับทางธรรม เรามาสวดมนต์ทุกวันเนี่ย ถามว่าชีวิตเราจะดีไหมตุ
ดี
ดีฮะเผลอๆมีฤทธิ์ด้วยเอา เผลอๆเป็นผู้มีประโยชน์ด้วยเอา เพราะนั้นนำสิ่งที่ดีมาที่จิตเรามันก็ไปที่ธาตุเรา ไม่รู้ว่าอายุก็ยืนแก่ก็ช้าโรคก็น้อย แถม มีประโยชน์ มหา มหาศาลเลย